วันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา นายวิสา ภูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพ เด็กหญิงปวรารอดรัตน์ น้องสตางค์ อายุ สิบสอง ปี คนไข้ในพระราชานุเคราะห์ของมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือมูลนิธิพอสว ซึ่งเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว เมื่อวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยมีนางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ ญาติพี่น้องในพื้นที่ คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านหูรอ ร่วมพิธีและแสดงความไว้อาลัย ณ วัดหูรอ ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันอังคารที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร และนางสาวกัญญาณัฐเกตทอง นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันอังคารที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวเนยนา ใยบัวทอง พนักงานตรวจความปลอดภัย และนางสาวสุภาพรคณคุต พนักงานตรวจแรงงาน ลงพื้นที่เข้าตรวจและกำกับสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างประสบอันตรายจากการทำงาน และสถานประกอบกิจการประเภทขนส่งน้ำมันและคลังน้ำมัน รวมทั้งสร้างการรับรู้มาตรการป้องกันและระงับอัคคีภัย ในสถานประกอบกิจการพื้นที่อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร จำนวน สาม แห่ง ประกอบด้วย หนึ่ง บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน สาขาคลังน้ำมันชุมพร ประกอบกิจการคลังเก็บน้ำมันเชื้อเพลิง สอง บริษัทนันทผลพาณิชย์จำกัดสาขาชุมพร ประกอบกิจการผลิตและจำหน่ายน้ำแข็ง สาม บริษัทเอเวอร์กรีนไบโอเอเนจีจำกัด ประกอบกิจการโรงเลื่อยไม้ยางพาราส่งออก เพื่อให้นายจ้างปฏิบัติตามมาตรการกฎหมายความปลอดภัย อาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ตามนโยบายของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พบสถานประกอบกิจการสองแห่ง ตามข้อสองและข้อสาม ปฏิบัติไม่ถูกต้องในเรื่องอัคคีภัยจปประกาศข้อความสิทธิและหน้าที่ของนายจ้างและลูกจ้างด้านความปลอดภัย และสัญลักษณ์เตือนอันตรายจากไฟฟ้า ทั้งนี้จักได้ดำเนินการออกคำสั่งและตรวจติดตามให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป วันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช โดยจัดพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ และถวายราชสดุดี ณ หอประชุมจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธี วันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวนายนา ใยบัวทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ณ โรงเรียนวัดเทพนิมิตวนาราม หมู่ที่ สี่ ตำบลตะโก อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร โดยมีนายธนนท์ พันพีภาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธาน วันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เข้าร่วมโครงการเกษตรปลอดโรคผู้บริโภคปลอดภัย จังหวัดชุมพร ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาจากพิษสารกำจัดศัตรูพืชที่เป็นปัญหาสำคัญของพื้นที่ โดยการยกระดับการพัฒนาระบบเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมโรคหรืออาการสำคัญจากพิษสารกำจัดศัตรูพืช โดยการส่งเสริมและสนับสนุนความร่วมมือในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ องค์กรภาคประชาชนและชุมชน เพื่อให้คนชุมพรมีสุขภาวะที่ดี ณ ห้องประชุมพุทธพิทยา โรงแรมนานาบุรี อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวรัตน์ มาประณีต รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธีเปิด วันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสาวลดาวัลย์ วิทิตพันธ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นายจ้างเห็นความสำคัญถึงประโยชน์ของการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับลูกจ้าง ส่งเสริมให้ลูกจ้างรู้จักการออมเงิน เพื่อพัฒนารายได้ให้กับตนเองและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ณ บริษัททุ่งคาคอนกรีตจำกัด เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดทับหนึ่ง หมู่ที่ ห้า ตำบลทุ่งคา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร ประกอบกิจการผลิตและจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จัดประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรับฟังปัญหาอุปสรรคแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ภายในบริเวณศูนย์ราชการเลขที่ แปดสิบแปด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิตสาผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส ตรวจแรงงานร่วมกับทีมสหวิชาชีพตรวจแรงงานต่างด้าว อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร ตรวจพบนายจ้างประกอบกิจการก่อสร้างจำนวนสองราย มีลูกจ้างรวม สิบเก้า คน เป็นสัญชาติไทย แยกเป็นชาย ห้า คน หญิง ห้า คน สัญชาติเมียนมาแยกเป็นชาย แปด คน หญิง หนึ่ง คน ไม่พบการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม และพนักงานตรวจแรงงานเรียกเงินค่าจ้างงวดระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับลูกจ้างที่ได้ทำงานไปแล้ว เป็นเงินจำนวน สี่หมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาท ซึ่งนายจ้างตกลงจะจ่ายค่าจ้างในวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้คัดกรองเบื้องต้นรวหนึ่ง จำนวน เก้า คน ไม่พบข้อบ่งชี้ในการบังคับใช้แรงงาน และดำเนินคดีนายจ้างฐานความผิดให้ลูกจ้างทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน นายจ้างสองราย ลูกจ้างเก้าคน วันศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จัดกิจกรรมร่วมใจเสริมสร้างความสมานฉันท์ตามหลักธรรมทางศาสนา และวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เพื่อแสดงเจตนารมณ์และมุ่งมั่นที่จะดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมในองค์กร ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรมที่ดีงาม มาเป็นหลักในการดำรงชีวิตและการทำงาน และเพื่อรณรงค์ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมส่งเสริมคุณธรรมการทำความดี โดยมีข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของหน่วยงาน หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงแรงงาน เครือข่ายการทำงานสมาชิกชมรมแรงงานนอกระบบ ชมรมบริหารงานบุคคล และชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดชุมพร เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สี่สิบห้า คน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางปริชาติ สกมาศ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อร่วมกันรณรงค์สร้างจิตสำนึกความปลอดภัยเกี่ยวกับการใช้ทางม้าลาย ณ บริเวณจุดข้ามถนนหน้าโรงเรียนศรีอภัย ถนนพิสิทธิ์พยาบาล ตำบลท่าตะเภา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา ภูลศิริรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธาน วันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินการตรวจคัดกรองเบื้องต้นและสัมภาษณ์แบบรบหนึ่ง ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวในกิจการเรือประมงทะเล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มีนายจ้างจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ได้นำลูกจ้างเข้ามาคัดกรองทั้งหมด สามสิบหก คน ผลปรากฏว่าไม่มีการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด ตรวจคุ้มครองแรงงานประมง ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนเรือที่ผ่านการตรวจจำนวน แปดสิบสี่ ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน แยกเป็นสัญชาติไทยจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน สัญชาติเมียนมาจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบแปด คน สัญชาติกัมพูชาจำนวน หกสิบเอ็ด คน สัญชาติลาวจำนวน สิบเอ็ด คน และสัญชาติอื่นๆจำนวน สอง คน